ท่านผู้ชมคะทางสถาบันการสร้างชาติรุ่นที่1นะคะได้มีการมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ค่ะให้กับทางโรงพยาบาล ซึ่งเป็นโรงพยาบาล 8 แห่งใน 7 จังหวัดภาคตะวันออกเพื่อที่จะให้บุคลากรทางการแพทย์นั้นได้ใช้ประโยชน์ค่ะ โดยที่อาคารศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็งโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีค่ะคุณธีรวัฒน์สุดสุขประธานอำนวยการสถาบันการสร้างชาติและคณะนักศึกษา NBI EEC 1 ร่วมกับผู้ที่มีจิตศรัทธาค่ะที่มาร่วมกันบริจาคเงินในการจัดทำโครงการทำดีด้วยการให้ต่อลมหายใจสร้างไทยสร้างชาติมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะโดยมีนายแพทย์ธีรพงษ์ตุนาคผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีรับมอบเครื่องติดตามการทำงานของหัวใจและสัญญาณชีพจำนวน1เครื่องนายแพทย์สุพจน์แพรนิมิตผู้อำนวยการโรงพยาบาลตราดและคุณสุวิทย์หล่อปรีชากุลรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจังหวัดสระแก้วรับมอบเครื่องให้ออกซิเจนอัตราไหลสูงพร้อมสายจำนวนโรงพยาบาลละ1เครื่องเพื่อที่จะใช้ในการจัดหาและมอบเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่สำคัญที่จำเป็นในการช่วยชีวิตของผู้ป่วยโควิด -19 ทั้งยังเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของผู้ที่มีจิตศรัทธาค่ะ โดยมีการประสานงานนะคะกับทางโรงพยาบาลต่างๆในภาคตะวันออกทั้ง7จังหวัดก็จะมี8โรงพยาบาลด้วยนะคะ โดยสำหรับสถาบันการสร้างชาติ NBI นั้นได้มีการจัดตั้งขึ้นมาโดยมีจุดมุ่งหมายในการพัฒนาภาวะผู้นำภาวะผู้บริหารและภาวะคุณธรรมให้กับผู้บริหารในภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมและภาควิชาการร่วมกันบูรณาการในการสร้างชาตินำประเทศไทยให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนรวมทั้งจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรบริหารระดับสูงเพื่อการสร้างชาติโดยเปิดในเขตพื้นที่ EEC ค่ะ โดยนี่ก็คือเป็นหลักสูตรของนักบริหารระดับสูงนะคะเพื่อการสร้างชาติภาคตะวันออกรุ่นที่1และตอนนี้ก็กำลังจะมีการเรียนในรุ่นที่2ด้วยซึ่งเป็นการเรียนที่มุ่งเน้นพัฒนาชาติคำนึงถึงผลประโยชน์แก่ประเทศชาติเป็นหลักต่อไปค่ะ